สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้ง สาม ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ผมก็จะมีเลขสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่น ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุด สามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยจับคู่เด่นสามตัวสองตัวบนล่างเพื่อหาเลขชุดเด่นเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัว ออก เก้าสามสองเก้า เลขท้ายสามตัวบนสอง สามสองเก้า สองตัวบนสองเก้า เลขท้ายสองตัวล่างสองสี่ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติ ทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก สี่หนึ่งสี่แปด เลขท้ายสามตัวหนึ่งสี่แปด สองตัวบนสี่แปด เลขท้ายสองตัวล่างห้าสี่และผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก ห้าสองหนึ่งสอง เลขท้ายสามตัวบนสองหนึ่งสอง สองตัวบนหนึ่งสอง เลขท้ายสองตัวล่างสามหนึ่งนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยกันครับจากการนำเลขท้าย สามตัวของหวยฮานอยปกติซึ่งออกหนึ่งสี่แปดมาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับผมได้นำเลขหนึ่งคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับมีหนึ่งมีสามมีหกมีแปดครับหนึ่ง สาม หก แปดเป็นเลขเด่นหลักร้อยครับหลักสิบครับผมนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสาม ห้าแปดศูนย์ ครับ สามห้าแปดศูนย์ และหลักหน่วยครับ ผมนำเลขแปดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้า นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยครับในงวดประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบ สี่ตัวครับ สามห้าแปดศูนย์ จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว สอง สี่ เจ็ด เก้า จะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับ สามวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับ จะได้ สาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้ ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้า แปด วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้ แปด สอง แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้า ครับ ศูนย์ วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ทั้งหมดเลขในกลุ่มนี้ สิบหก ชุดครับเป็นชุดเต็มๆครับที่ยังไม่ตัดครับ ส่วนชุดที่ผมจะสรุปชุดเด่นตัดให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับในตำแหน่ง หลักสิบนะครับหลักสิบ สามห้าแปดศูนย์ครับ สามห้าแปดศูนย์ เน้นไปที่เลขห้าครับ เน้นเลขห้าเน้นเลขศูนย์ครับวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับเน้นเลขสองครับเน้นเลข เจ็ดครับดึงสองครับเจ็ดวางหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบเด่นสองตัวห้ากับศูนย์จับคู่กับหลักหน่วยเด่นสองตัวสองกับเจ็ดจะได้ชุดเด่นสองตัวบนดังนี้ครับในชุดเด่นสองตัวบนครับที่สรุปจับคู่ นะครับที่สรุปชุดเด่นจากสิบหกชุดนะครับจากสิบหกชุด ผมก็สรุปไปอยู่ที่สี่ชุดครับในสี่ชุดมีห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดครับ ห้า เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ สองและศูนย์ เจ็ดครับนี่คือชุดเด่น เลขท้ายสองตัวบนนะครับในหวยฮานอย ในงวดประจำวันที่ห้าพฤศจิกายนครับส่วนในชุดสามตัวบนครับในชุดสามตัวบน หลักร้อยนะครับมาดูตำแหน่งหลักร้อยสี่ตัวครับ หนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง สาม หก แปด เน้นไปที่เลขสามครับ เน้นเลขสามเน้นเลขแปดครับ ดึงสามกับแปดวางหลักร้อยครับนำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุด ห้า เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด จะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอยครับสามบางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้ สาม ห้า สอง สาม ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด แปดวางหลักร้อยนะครับจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับจะได้ แปด ห้า สอง แปด ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ เจ็ด ครับทั้งหมด แปดชุดครับเป็นแปดชุดเลขท้ายสามตัวบนชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดที่ผมจะสรุปชุดเด่นตัดให้สมาชิกดูนะครับในแปดชุดนี้ผมเน้นไปที่ แปด ห้า เจ็ด ครับเน้นไปที่ แปด ห้า เจ็ด นะครับมาลุ้นกันครับจะเดินตามสูตรไหมครับส่วนชุดรองครับเน้นไปที่ สาม ศูนย์เจ็ด ครับชุดรองสามศูนย์เจ็ดครับนี่คือชุดเด่นและชุดรองครับในชุดเด่นสองตัวบนเน้นไปที่ห้าเจ็ดครับ ห้าเจ็ดครับส่วนรองสองตัวบนครับเน้นไปที่ศูนย์เจ็ดครับศูนย์เจ็ดนะครับนี่คือเลขท้ายสามตัวบน และสองตัวบนหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติ และ VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาสรุปเลขเด่นชุดสองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอย ปกติงวดล่าสุดออกห้าสี่ครับหลักสิบคือห้าหลักหน่วยคือสี่ครับผมนำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้าครับหลักหน่วยครับผมนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้าครับในหลักสิบสี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้า เน้นเลขสองครับเน้นเลขสี่เน้นเลขเจ็ดครับดึงสองกับเจ็ดวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับ สอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้าเน้นเลขสองครับ เน้นเลขเจ็ดครับดึงสองกับเจ็ดวางหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวสองกับเจ็ดจับคู่หลักหน่วยเด่นสองตัวสองกับเจ็ดจะได้ชุดสองตัวล่างหวยฮานอยเด่นครับ สองวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสองตัวนะครับจะได้สอง สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ดครับเจ็ดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสองตัวครับจะ จะได้เจ็ดสองนะครับจะได้ เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดครับทั้งหมดนะครับทั้ง สองกับเจ็ดวางหลักสิบเลยครับจากคู่หลักหน่วยสองตัวสองเจ็ดจะได้สอง สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สี่ชุดครับ ในสี่ชุดเด่นชุดเต็มเต็มครับนี่คือข้อมูลครับในสี่ชุดนี้ครับ ชุดเด่นผมเน้นนะครับผมเน้นไปที่เจ็ดเจ็ดครับชุดรองไปที่สองเจ็ดครับเด่นเจ็ดเจ็ดรองสองเจ็ดครับนี่คือเลขท้าย สองตัวล่างหวยฮานอยครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติ และ VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติรอบ สิบ แปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยกันเลยครับจากสูตรที่คำนวณ หวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP นะครับในงวดประจำวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เลขเด่นชุดสองตัวบนล่างครับเลขเด่นสองตัวบนล่างสรุปชุดเด่นไว้อยู่ที่แปดชุดครับในแปดชุดมีห้าสอง ห้าเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด สองสอง สองเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดครับนี่คือชุดเด่น เลขท้ายสองตัว มาได้ทั้งบนทั้งสองตัวล่างครับทั้งสามฮานอยครับ ส่วนในชุดเน้นสามตัวบนครับสามตัวเน้นไปที่แปดห้าเจ็ดครับ เน้นแปดห้าเจ็ดครับส่วนชุดสองตัวบนครับห้าเจ็ดครับสองตัวล่างเจ็ดเจ็ดครับสองตัวล่างเจ็ดเจ็ดครับจะเบิ้ลหรือไม่ครับต้องลุ้นกันนะครับส่วนชุดรองครับรองสามตัวบนไปที่สามศูนย์เจ็ดครับสามตัวบนครับสามศูนย์เจ็ด สองตัวบนศูนย์เจ็ดครับส่วนในท้ายสองตัวล่างสองเจ็ดครับนี่คือชุด เน้นและชุดรองครับในชุดสามตัวนะครับเน้นและรองได้ชุดสองตัวเน้นและรองคือ ในชุดสองตัวครับมีห้า เจ็ด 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 ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ดครับอีกสี่ชุดครับรวมทั้งเลขวิ่งบนครับ วิ่งบนเน้นเลขเจ็ดครับวิ่งล่างเน้นเลขเจ็ดครับถือจับคู่ใหญ่เจ็ด เจ็ดอีกชุดหนึ่งครับนี่คือข้อมูลแนวทาง นะครับ หวยฮานอยในงวดประจำวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสูตรเลขเด่นนี้เป็นการเลขสูตรคำนวณเท่านั้นครับจะเดินตามสูตรหรือไม่นะครับต้องลุ้นกันครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจเลยครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับ จะเดินตามสูตรหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ขอบคุณสมาชิก Star Today ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลงที่ให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก Star Today ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล ประทานโทษครับถูกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ